ลือหนัก ทีมชั้นนำยุโรปเล็งศุภณัฏฐ์ เหมือนตาวัย
แข้ง
20 ปีทีมชาติไทย หลังมีการยืนยันแล้วว่า ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา แข้งวันเดอร์คิดของเมืองไทย เตรียมไปลุยยุโรปหลังจบฤดูกาลนี้เป็นที่แน่นอนแล้ว แต่จะไปทีมใดต้องลุ้น โดยมีความเป็นไปได้สูง ที่จะไปอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ทีม
แต่อย่างไรก็ตาม หากไปเลสเตอร์จำเป็นต้องย้ายไปลีกอื่นในยุโรปเพื่อเอา Work Permit ซะก่อน
ล่าสุด
มีกระแสมาแรงอย่างมากว่าสโมสร OB โอเดนเซทีมชั้นนำของลีกเดนมาร์กซูเปอร์ลีก ลีกสูงสุดของเดนมาร์กความสนใจในตัวศุภณัฏฐ์
ให้
เหมือนตา กองหน้าวัย 20 ปีทีมชาติไทย โดย OB โอเดนเซมีนักเตะทีมชาติไทยอยู่ภายในทีมตอนนี้1คน คือนิโคลัส มิเคลสัน ซึ่งก่อนหน้านี้โจนาธานเข็มดี ก็เคยอยู่กับทีมนี้มาแล้ว จุดเริ่มต้นของ OB โอเดนเซสนใจในตัวศุภณัฏฐ์ เหมือนตานั้น คือเกมที่บุรีรัมย์บุกไปเอาชนะ BG ปทุมยูไนเต็ดถึงถิ่น 2-0 โดยเกมดังกล่าว ทีม OB โอเดนเซที่เดินทางมาเก็บตัวที่ประเทศไทยในตอนนั้น ทั้งนักเตะรวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชได้เข้าไปชมเกมนี้ด้วยได้เห็นจังหวะเข้าทำประตูอันยอดเยี่ยมของศุภณัฏฐ์หลอกสองแนวรับ
และ
BG ปทุมจะซัดเข้าไปตุงตะข่าย
ก่อน
เป็นประตูชัยให้กับทีมอย่างสวยงามเขาจึงเล็งตัวศุภณัฏฐ์เพื่อไปร่วมทีม
พวก
อาจได้ด้วยสัญญายืมตัว หลังจากได้ Work Permit อังกฤษจึงค่อยไปเลสเตอร์เต็มตัว